นึกถึงสมาร์ทโฟน Xiaomi ที่ก้าวล้ำไปอีกขั้นมันคือ Xiaomi 17 Ultra ที่พร้อมจะสร้างความฮือฮาในวงการมือถือด้วยสเปคที่อัปเกรดแบบสุดขั้ว แต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่หลายคนอาจจะถกเถียงกัน มันจะเป็นราชันแห่งมือถือหรือแค่การโปรโมทรอบใหม่ มาดูกันว่าข้อมูลล่าสุดจาก สาม ซี จะเปิดเผยอะไรบ้าง และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้สำหรับใครที่กำลังตามข่าวมือถืออย่างเราๆ Xiaomi 17 Ultra กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอย่างหนักหน่วง และคาดว่ามันจะเหนือชั้นกว่าตัวก่อนหน้านี้อย่าง Xiaomi สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max ซึ่งคุณสามารถดูสเปคเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เหล่านี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโฟน ขีด ดรอย ดอท เน็ต สแลช สเปค สแลช โปรดักต์ สแลช Xiaomi ขีด หนึ่งเจ็ด สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโฟน ขีด ดรอย ดอท เน็ต สแลช สเปค สแลช โปรดักต์ สแลช Xiaomi ขีด หนึ่งเจ็ด ขีด Pro สแลช และ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโฟน ขีด ดรอย ดอท เน็ต สแลช สเปค สแลช โปรดักต์ สแลช Xiaomi ขีด หนึ่งเจ็ด ขีด Pro ขีด Max สแลชที่เปิดตัวไปแล้วล่าสุดมันได้รับการรับรองจาก สาม ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบมาตรฐานการชาร์จและแบตเตอรี่ในจีนทำให้เราได้เห็นสเปคบางส่วนที่ ยืนยันได้ชัดเจน สำหรับรุ่นนี้จะมี สอง เวอร์ชันให้เลือกได้แก่ สองพันห้าร้อยสิบสอง Pendax ซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานที่เน้นใช้งานทั่วไปและรุ่น สองห้าหนึ่งสองแปด พี เอ็น เอ หนึ่ง ซี ที่เพิ่มความน่าสนใจด้วยการรองรับดาวเทียมเทียนทอง หนึ่ง และไบดูเพื่อส่งข้อความและโทรได้แม้ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีสัญญาณมือถือปกติเหมือนเป็นการนำเทคโนโลยีอวกาศมาช่วยชีวิตในยามฉุกเฉิน หรือการเดินทางแบบ off-grid นะครับ แต่บางคนอาจสงสัยว่าในโลกที่ ห้าจี ครอบคลุมมากขึ้นแล้วมันจำเป็นจริงหรือเปล่า นี่แหละจุดที่อาจจุดประกายการถกเถียงได้เลย จากข้อมูลการรับรอง สาม ซี ยืนยันว่าการชาร์จเร็วของ สิบเจ็ด Ultra เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู จากเดิมที่รุ่น สิบห้า Ultra มีแค่ เก้าสิบ ดับเบิลยู ซึ่งหมายความว่าคุณจะเติมพลังแบตเตอรี่ได้ไวขึ้นมาก เหมือนเปลี่ยนจากเติมน้ำมันช้าๆ เป็นการเติมแบบเทอร์โบ แต่เฮ้ยนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป แบตเตอรี่ใน Ultra คาดว่าจะใหญ่กว่า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ mAh ซึ่งมากกว่าของ สิบเจ็ด Pro Max ที่วางจำหน่ายแล้ว ทำให้มันเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุดของ Xiaomi เลยทีเดียวสิ่งนี้ช่วยให้ใช้งานได้นานขึ้นในวันที่มีงานยุ่งๆ หรือการถ่ายภาพตลอดวันโดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดกล หางคัน และนี่คือไฮไลท์ที่แท้จริงของรุ่นท็อปสุดนี้ กล้องหลังที่อัปเกรดแบบสุดๆ จากข้อมูลที่รั่วไหลออกมามีเลนส์ดังนี้ เลนส์หลัก ห้าสิบ เอ็ม พี จาก OmniVision ห้าสิบ เอ็กซ์ ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วทำให้ถ่ายภาพได้คมชัด และเก็บรายละเอียดเยอะแม้ในสภาพแสงน้อย เหมือนเป็นการนำกล้องดิจิทัลมายัดใส่มือถือ Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี จาก Samsung Gen ห้า สำหรับภาพมุมกว้างที่ครอบคลุมวิวทิวทัศน์ได้มากขึ้น Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี จาก Samsung Gen ห้า ช่วยซูมภาพได้ใกล้ชิด โดยไม่เสียคุณภาพเหมาะสำหรับถ่ายสัตว์ป่าหรือวัตถุไกลๆ Periscope สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี จาก ISOCELL พี ห้า ซึ่งเป็นเลนส์ซูมแบบต่อท่อที่ให้ความละเอียดสูงสุดเหมือนเป็นกล้องยิงภาพระยะไกลที่ไม่ต้องลำบากถือกล้องใหญ่ๆ เพื่อให้สมบูรณ์แบบหน้าจอใช้ขนาด หกจุดแปดห้า นิ้วแบบ แอล ที พี โอ ความละเอียด สอง เค ที่ให้สีสันสดใสและประหยัดพลังงานขอบหน้าจอบางเฉียบไม่มีปุ่มหรือรอยบากและไม่มีหน้าจอแสดงผลที่ด้านหลังเพื่อรักษาเอกลักษณ์เรียบหรูหน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่แรงบึ้มสำหรับเกมและแอปหนักๆพร้อมแบตเตอรี่ใหญ่สุดของแบรนด์ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับโปร การเปิดตัวของ Xiaomi 17 Ultra คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนรอคอยกันมาก เพื่อดูว่ามันจะพลิกโฉมวงการมือถือหรือไม่ ที่มา Gizmo China https colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งหนึ่ง slash ศูนย์หก slash Xiaomi ขีดหนึ่งเจ็ดขีด Ultra ขีดสาม C ขีด certification ขีด confirms ขีด faster ขีด charging ขีด than ขีด predecessor slash แล้วคุณคิดอย่างไรบ้าง มันจะเป็นการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นหรือแค่การตามกระแสเท่านั้น การเพิ่มฟีเจอร์ดาวเทียมจำเป็นในยุคนี้หรือไม่ และเรื่องที่แบตใหญ่แบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาแบตหมดเร็วจริง ๆ หรือเปล่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ อยากรู้ว่าทุกคนเห็นตรงกันหรือไม่